สวัสดีครับ พบกับบ้านBanOnTour อีกแล้วนะครับ สวัสดีเกษตรกรเลี้ยงวัวทุกท่านทั่วประเทศไทยครับ วันนี้นะครับมาดูคอกวัวบ้านอีกแล้วนะครับ ไม่พ้นจากเรื่องวัวนะครับ เลี้ยงวัวก็อยู่กับแต่วัวกับวัวอย่างเดียวนะครับ นี่ก็จะมาตัดหญ้าเพิ่มนะครับ นี่นะครับ ก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะตัดหญ้าบริเวณนี้ข้างๆครับนี่ ข้างๆตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับไว้วัวกินนะครับหญ้าก็แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาวัวออกจากคอกนะครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบ้านBanOnTour ด้วยนะครับ
ก็ ตอนเช้านะครับ ก็ให้หญ้ากินแล้วนะครับ เนี่ยกินหมดรางเลยนะครับ เหลือนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะออกจากคอกนะครับ ให้วัวกินหน่อย หญ้า ตามข้างนอกเล็มหญ้านะครับ ออกเล็มหญ้านะครับ ก็หญ้าก็เหลือประมาณนี้ครับวัว2ตัว นะครับ ก็กลัวฝนตกนะครับครึ้มๆออกพรรษานะครับ ใกล้ออกพรรษาแล้วนะ
จะให้ออก บริเวณหน้าคอกนี่นะครับ นี่นะครับ ก็มีพื้นที่ให้เขาออกแทะเล็มหญ้านะครับ ทุกวันทุกวันก็จะดีนะครับ ก็นั่งดูเขาแทะเล็มหญ้านะครับ เดี๋ยวก็จะตัดหญ้า
ให้วัว นะครับ เก็บไว้เผื่อฝนตกนะครับครึ้มๆวันนี้ครึ้มแดดครึ้ม ฟ้านะครับ ยังไงก็ไม่รู้นะครับขมุกขมัวนะครับอึมครึมนะครับ อ้าวๆนะครับ กลัวฝนตกนะครับเลยก็ต้องมาตัดหญ้าให้วัวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกให้เล็มหญ้าข้างนอกก่อนนะครับ นี่นะครับก็ เอาวัวออกจากคอกแล้วนะครับ สภาพคอกนะครับ เดี๋ยวลมมาพัดมาก็จะแห้งนะครับโปร่งอย่างนี้ แห้งไวนะครับคอกวัวโปร่งๆนะครับอันนี้เป็นที่นอนของเขานะครับ นี่ไว้ ปัดแมลงเนี่ยเห็นไหมครับขนจะเป็นมันนะครับตรงนี้เดินไปเดินมาเขาจะปัดแมลงนะครับ นี่ครับ ไว้ เล็มหญ้านะครับสักบ่ายสามบ่ายสี่ก็เอาเข้าคอกคืนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เล็มหญ้าไปเรื่อยนะครับ พอเล็มนิดหน่อยเขาก็นอนนะครับ ได้นอนนะครับ อยู่ในคอกมันก็จำเจนะครับ ออกจากคอกทุกวันนะครับนอกคอกทุกวันวันละ เช้านะครับ 10 โมงเช้าเนี่ยวันนี้ผมออกมาสักเที่ยงแล้วครับ เพราะว่า ภารกิจ มันเยอะนะครับ ก็เลยออกสายหน่อยวันนี้ครับเที่ยงเดี๋ยวเอาเข้าประมาณสักบ่าย4 โมงนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็ เล็มไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ 10 เดือนนะครับ บราห์มันลูกผสมนะครับพี่น้อง นี่นะครับ แดงเข้มเลยครับอันนี้ผมถ่ายใกล้ๆแล้วนี่นะครับ ไม่ได้ย้อนแสงนะครับแดงเข้มเลยครับพี่น้อง นี่ครับ หูขีบดำหมดเลยครับแข้งขาดำนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ หางเป็นพวงนะครับ
ส่วนสูงของเขานี่ครับก็ประมาณ120บวกลบนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับสีเข้มเข้มเข้มเลยครับ
10 เดือนนะครับ นี่นะครับ สีแดงเข้มนะครับเม็ดสี นี่นะครับสุดยอดนะครับส่วนแม่เขานะครับนี่ครับ แดงเข้มเหมือนกันนะครับ นี่ดูแข้งดูขานะครับท้อง นะครับ นี่ นะครับ มีตำหนิไหมมีครับ หางขาวนะครับนิดหน่อยครับแซมแต่ว่าผมก็ไม่ถือครับ ไม่เรียกว่าตำหนินะครับเพราะว่าแม่เขาเผ่าพันธุ์เขา นะครับเป็นสีขาวมันก็ต้องธรรมดาปกตินะครับมันมี อยู่แล้วนะครับเรื่องแบบนี้นะครับนี่ครับเล็มหญ้านะครับ เห็นไหมครับ เราตัดหญ้าให้ก่อนนะครับ นี่นะครับวันนี้แมลง เริ่มแล้วครับไม่ได้ฉีดพ่นนะครับนานแล้วครับทิ้งระยะไปหน่อยนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาฉีดพ่นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะฉีด พ่นแมลงอย่าให้มันตอมนะครับ รำคาญนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวก็ ยืดเส้นยืดสาย รับแดดบ้างนะครับ เดี๋ยวตัดหญ้าก่อนนะครับ นี่ครับ ตัดเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ครับก็ได้เยอะพอสมควรครับ ก็ทำความสะอาดสวนด้วยนะครับต้นกล้วยต้นไม้นะครับ ที่เราปลูกนะครับนี่ครับ เลี้ยงวัวแบบบ้านๆนะครับ2 ตัวนะครับกิน ตามพื้นที่ตัวเองครับไม่ต้องไปที่อื่นนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับฝั่งนี้ก็ตัดแล้วครับเดี๋ยวรอ งอกก็ตัดใหม่วันนี้ก็ตัดไว้นะครับของแพงโกล่านะครับเริ่มงอกใหม่แล้วครับนี่เห็นไหมครับแค่นี้ก็ กินเหลือเฟือนะครับ หญ้าแห้งกินดีครับ นี่นะครับ
ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับเอาหญ้าใส่กระบะรอไว้ให้เขานะครับก็มานั่งดูเขากินแทะเล็มหญ้านะครับนี่นะครับดูเขายืนแทะเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ มีความสุขนะครับเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับไว้เลี้ยงไว้อยู่หน้าคอกเรานะครับ นี่ครับไว้กินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับทุกวันทุกวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับปล่อยให้เขาแทะเล็มหญ้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับสุขภาพเขาดีนะครับได้ออกจากคอกทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รับชมคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ